สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ก็อย่างที่เขาว่า ทำทุกอย่างลงมือทำทุกอย่างอย่าคิดว่าสายให้คิดว่าแต่เช้า แต่ทุกอย่างที่เราจะดำเนินการได้ต้องใจรัก
ครับ
นะครับนี้ตัวนี้ชื่อชื่อคูณทรัพย์ครับคูณทรัพย์
คูณทรัพย์
คูณทรัพย์
คูณทรัพย์นี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใดพ่อครับ
อ่าเป็นลูกเพชรมงคลครับ
เป็นลูกของเพิ่นก็เลยเอาใบไม้คู่วุดเบิงคู่วุดขนขิ้งลูกหยาบพี่น้อง
หยุดหยุด
ไปซื้อควายตัวนี้ตัวนี้เป็นใบเป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยพี่น้องครับ
เงินอุทัย
ครับผมคุณพ่อแม่นี่เพิ่นซื้อจังไหนพ่อ
แม่นี้ชื่อพรทิพย์ครับ
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับครูวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับอีกผู้หนึ่งนะครับผมเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงพี่น้องนะครับผมเลี้ยงกล้วยนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้คู่มีโอกาสนะครับผมมาหาคุณพ่อคุณแม่นะครับเมื่อนี้นะครับผมคุณพ่อครับขออนุญาตนะครับผมพาพี่พาน้องเกษตรกรเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเพื่อว่าศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมก่อนอื่นนะครับคุณอยากให้พ่อนะครับผมแนะนำโตและก็แนะนำฟาร์มเฮาให้พี่ให้น้องเกษตรกรเฮาได้หูจักในพ่อครับ
สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสวน
ครับ
ชาววัวชาวควายทุกท่าน นะครับผมบัญชาสง่าประโคนนะครับเป็นครูบำนาญนะครับผมก็เกษียณตอนปี
<laughs> ครับผม
ตอนที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกศูนย์
ครับ
ก็เกษียณเข้าห้าปีเต็ม
ครับผม
ก็อย่างที่เขาว่า ทำทุกอย่างลงมือทำทุกอย่างอย่าคิดว่าสาย ให้คิดว่าแต่เช้า แต่ทุกอย่างที่เราจะดำเนินการได้ต้องใจรัก
ครับ
นะครับผมเองตั้งแต่เป็นครูมาเมื่อปีสองห้าสองสองพออ่าสมรสนี่นี่กับคุณนาย
คุณนายครับผม
เจ้าของสวน
คุณนายแนะคุณนายแนะนำนำตัวหน่อยครับผมคุณนายครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมานาสง่าประโคนเป็นแม่บ้านของอาจารย์บัญชา
ครับผมคุณแม่คุณแม่มานา
ค่ะ
โอ้ยมาซื้อคือพิซซ่าแท้ <laughs> นะครับผมคุณแม่มานานะครับผมก็คือคุณพ่อบัญชาเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะคุณพ่อครับต่อเลยครับผม
ก็ ช่วงเป็นครูก็เรียกง่ายว่าเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แต่ฝูงวัวฝูงควายตลอดนะครับ
ครับผมพ่อ
พอพอเป็น อ่าเป็นครูมามีครอบครัวมาก็ทิ้งไม่ได้ก็คือวัว
ครับ
เพราะว่าวัวเนี่ย มันก็เลี้ยงไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือคือเขา ทนสภาพอากาศร้อนได้
ครับ
นะครับคือเราจะไปไหนมาไหนก็ได้ไปสอนเด็กก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับก็อยู่มาเรื่อยๆและที่ขาดไม่ได้อีกก็คือชอบเกษตรนะครับชอบปลูกนู่นปลูกนี่
ครับผม
ก็ก็ครูวุฒิมาเห็นก็จะเห็นในสวนว่ามีหลายๆอย่าง
ครับผม
นะครับ ก็ที่ลงเอยเกษตรที่ลงเอยที่ที่
ลมเลื่อนเนาะ
คิดว่าประทับใจที่สุดก็คืออินทผลัม
ครับ
นะครับในพื้นที่แห่งนี้มีอยู่ด้วยกันสิบไร่
ครับ
นะครับสิบไร่ ก็ปีนี้เป็นปีที่ให้ผลผลิตเป็นปีที่สาม
ครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังติดดอกออกผลอย่างเต็มที่นะครับ และช่วงนั้นก็เลี้ยงวัวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อหมายพ่อครับหมายถึงว่าคุณพ่อนี่ก็คือรับข้าราเป็นข้าราชการครู
ๆครับ
นะครับผมในระยะเวลาที่รับราชการพ่อก็ทำการเกษตรมาโดยตลอดเลย
ครับ
นะครับผมแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือทำอินทผลัม
ครับ
ครับผมหลังจากนั้นพ่อเกษียณมาในในระยะเวลาที่เป็นครูก็เลี้ยงวัวมาก่อนใช่ไหมพ่อ
เลี้ยงมาตลอด
วัวนี่เป็นวัวอะไรพ่อวัวกระป๋องกระแป้งนี่ป่ะครับ
ก็แต่ก่อนก็ จับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละลูกผสมชาโรเล่ลูกผสมบรามันลูกผสมอ่าแองกัสลูกผสมอินดูบราซิล
ครับผมพ่อ ครับ
แต่ก็ว่าเรียกง่ายว่า มันไม่ชัดเจนไม่ใช่
ครับ
ขาดทุนได้กำไรวุ่นวายไปหมด และก็หันเหชีวิตมาจับบรามันเลือดร้อย
เล่นเลือดร้อยเลย
เลือดร้อยแล้วก็เคยซื้อมาตัวที่แพงที่สุดคือตัวละห้าแสน
ตัวละห้าแสนซื้อวัวนี่ใช่ไหมพ่อ
ตัวละห้าแสน ใช่ซื้อวัวห้าแสนแล้วก็ขายได้ด้วย
ครับผมฟาร์มนั้นชื่อฟาร์มอะไรพ่อฟาร์มที่พ่อเคยเคยอยู่ในวงการวัวมาก่อนนี่พ่อ
อ๋อวงการวัวที่ที่อ่ามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็มีสองฟาร์มใหญ่ฟาร์ม อ่าอันดับหนึ่งก็คือของ วาย แซด ของอาจารย์สันติอยู่สีคิ้ว
ครับผม
และก็ของอ่าเสียมนพอยู่ที่เดชอุดมอุบล
ครับผมแล้วของพ่อล่ะครับผม
ผมส่วนมากผมจะไปซื้อ
ไปซื้อจากฟาร์มใหญ่มา
ซื้อจากฟาร์มใหญ่มาซื้อรุ่นยานม
ครับ
แล้วมาอนุบาลเลี้ยงดูให้ดีให้เขาเชื่องให้เขาสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ ให้ครูแมม
ครับผม
<laughs> มาลงคลิปขายขายสนุกขายสนุกทั่วประเทศไทย
อืม
ขายทั่วประเทศไทย
ณตอนนั้นนะพ่อนี่ก็คืออ่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว
ครับ ใช่
ครับผมทีนี้ต่อมาครับผมพ่อ
ณตอนนั้นก็คือวัวสุดตัวสุดท้ายที่ส่งก็ไปส่งที่จังหวัดอุดร อันนั้นเป็น วัวไอ้ควายท้องแยกเพศ ขายไปที่อุดร วันนั้นซื้อมาสามแสน
ครับ
แล้วก็ขายไปสามแสนเก้าเลี้ยงห้าวัน
วัวใช่ไหมครับ
วัว วัวนะวันที่ยี่สิบแปดตุลา
อืม
สองห้าหกสี่
ครับ
นั่นคือตัวสุดท้ายแล้ววันนั้นก็นำควายเข้ามาเลยสองตัวแรก วันที่แปดตุลาหกสี่ เพราะว่ากระแสมาแรงเหลือเกิน
โอ้หมายถึงว่า
<laughs> ก็เลยอยากจะลองดู
หมายถึงว่าพ่อนี่เลี้ยงวัวมาก่อน
ครับ
พอทีนี้กระแสควายมันมาแรงปุ๊บพ่อก็เลยปรับปั๊บเลยกลับมาเลยใช่
ปรับปั๊บเลยและและหลายหลายคนที่เขารู้จักบอกพ่อเลี้ยงควายมันยากนะพ่อมันไม่เหมือนเลี้ยงวัวนะพ่อ
ครับผม
พ่อใส่ฟางใส่น้ำให้มันพ่อไปไหนก็ได้สองวันสองคืนสองวันสองคืนนี่ไปได้แต่ควายมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันร้อนนะ
ครับ
เราก็เอามามันร้อนเลยเราก็เคยชอบควายมาแต่เด็กขี่หลังควายมาโดยตลอดตั้งแต่เรียนอยู่ปสองปสาม
ครับพ่อ
คิดว่าน่าคงไม่เหนือกำลังว่ะเจ้าอีกอย่างใจเรารักด้วยมา
ครับ
ถ้าใจรักนี่ไม่เคยมีคำว่าสาย
ครับ
ก็มาวันที่ยี่สิบแปดตัวแรกที่ซื้อชื่อพรทิพย์
ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูเนาะ
ครับชื่อพรทิพย์
อายพ่อพูดให้ฟังก่อน
เขาบอกว่ามันจะยุ่งยากมัน ไม่ยากอะไรถ้ามันร้อนเหรอเราพยายามสร้างโรงเรือนให้มันสูงขึ้น
ครับ
แล้วสันไทยเราก็ใช้ตัวหนา
ครับ
ตัวหนาคือมันมันยังไงมันก็คงจะไม่ค่อยร้อนมาก
ครับพ่อ
ก็สั่งตัวหนามาแล้วก็ไม้เรามีก็สร้างโรงเรือนโครงให้มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
ครับ
ป้องกันไม่ให้ร้อนหรือกลัวร้อนหรือติดพัดลมให้ครับ ติดพัดลมให้ครับ ไม่ยากอะไร
เออหาวิธีการแก้ปัญหาให้เขา
เอาเขา หาวิธีการเอา มันร้อนอยากให้อาบน้ำมีครับขุดสระแล้วครับ แล้วก็บอกว่ายุ่งยากไปไหนไม่ได้ไม่ใช่ครับ เปิดพัดลมเสร็จใส่ฟางเต็มรางอาหารมีน้ำให้กินเขานอนทั้งวันครับ มันยากที่ไหนถ้ารู้อย่างนี้เลี้ยงตั้งนานแล้ว
โอ้
มันไม่ได้ยากเลยแบบนี้ บอกเลี้ยงขังเอาเราไปดูหลายๆที่ไม่ว่าของท่านดาบโยงของคุณแม่ประคุณชัยไปดูเขาก็เลี้ยงขังคอก
ครับ
เขาก็มีพัดลมมีทรายให้นอนนู้เราก็เลี้ยงได้แบบนี้
ครับผมอ๋อก็บอกง่ายๆว่าก็คือส่วนมากถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้เริ่มเลี้ยงนะครับผมก็จะกลัวอุปสรรคนั่นนู่นนี่
ใช่ นั่นนู่นนี่ต้องปล่อยทุ่งต้องนอนกลางร่มไม่ใช่แล้วนะตอนนี้ไม่ใช่เราเลี้ยงแบบวัวลองดูเลี้ยงแบบวัวอย่างเงี้ย
นะครับผม อ๋อพ่อพ่อเปลี่ยนการวิธีการเลี้ยงคือมาเลี้ยงแบบวัว
เลี้ยงแบบวัว
แล้วมันดีต่างกันไหมพ่อวัวกับควาย
มันดีต่างกันใช่ไหมแต่บางอย่างมันดีคนละอย่าง
ครับผมพ่อ
คือวัวเนี่ย เขากินไม่ค่อยจุหรอก
อ่าพ่อครับ
แล้วมันก็กินแล้วมันก็นอนอย่างวัวพันธุ์นะวัวสายพันธุ์นะ
ครับผม
เขาก็กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินแล้วก็ขี้มันอยากขี้ตรงไหนนอนขี้นอนเยี่ยวเต็มไปหมดแต่ควายไม่ใช่ครับเขามีห้องน้ำของเขาโดยเฉพาะ
ครับ
มีห้องน้ำโดยเฉพาะแล้วเขากินกลางคืน
อ่าครับผม
กลางมันนอนเงียบทั้งวันครับ
ไม่กินเลย
ไม่กิน
กินจับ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 นิดๆหน่อยๆ
จะจะ วิ่งไปนอนอีกเปิดพัดลมให้เออผมว่าโอ้สบายมากครับไม่ไม่ไม่มีอะไรเดือดร้อนอย่างที่เขาว่าหรอก <laughs> ผมมาเห็นราคาอย่างทุกวันนี้นี่โอ้มีกำลังใจ
พ่อผมผมในฐานะที่ผมเป็นเกษตรกรเนาะเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ครับผมพ่อผมไม่ไม่ไม่เคยได้ไปมีโอกาสได้ไปเลี้ยงวัวเลือดร้อยแล้วทีนี้ผมถามพ่อว่ากำไรนะพ่อเนาะถามแบบตรงๆเลยเผื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเขาที่กำลังฟังอยู่นี่เขาจะได้มีวิธีการคิดแล้วก็บริหารจัดการไปได้
ได้ได้ ครับ
ในข้อข้อของเขานะครับผมก็คือราคาวัวนี่ถ้าเกิดว่าเราขายมาได้กำไรนี่กับควายซื้อมาแล้วได้กำไรนี่ กำไรตัวไหนมันดีกว่ากันพ่อ
อ่าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบช่วงช่วงวัวที่มันบูมมากที่สุดหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง
ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครูขายวัวได้เยอะที่สุดปีหนึ่งประมาณสามสิบตัว
ปีหนึ่งประมาณสามสิบตัว
สามสิบตัว
ตัวหนึ่งมันตกกำไรเยอะไหมพ่อ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สมมุติว่าเราซื้อมาประมาณ อ่ะเอาหนึ่ง
แสนห้า
แสนห้าเอาหนึ่งแสนห้า
หนึ่งแสนห้าก็จะอยู่ที่สองแสนต้นต้นสองแสนสอง
จะอยู่ที่ประมาณสองแสนต้นๆเลี้ยงประมาณกี่เดือนพ่อ
ครับ ส่วนมากจะเลี้ยงไม่เกินไม่เกินสองเดือน
ไม่เกินสองเดือนได้กำไรตัวละแสน
ครับ ได้กำไรเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่ง
อ๋อเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถึง
บางตัวทำกำไรให้ถึงสองเท่า
บางตัวทำกำไรถึงสองเท่า
หมายความว่าเราซื้อมาแสนห้าขายขายได้สี่แสนห้า
ครับพ่อ โอ้ถ้าตัวไหนมันเก่งจริงๆครับผมพ่อ
คือมันอยู่ที่พันธุกรรมของเขาด้วย อย่างเขาบอกว่าพันธุกรรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์น้ำเลี้ยง
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครูก็พยายามพยายามทำอย่างเขาว่า มันก็ใช่
ครับ
ใช่ ก็ก็ยังควายทุกตัวนี่ที่ที่ที่เอาเข้าคอกมาเนี่ย
ครับผม
จะเน้นฉีดพยาธิฉีดบำรุงฉีดพยาธิฉีดบำรุงสิบห้าวันครั้ง
ยังไงนะพ่ออ่ะพูดพูดใหม่นะครับผมพ่อครับอ่าหนึ่งก็คือการการบริหารจัดการคือการฉีดยาพ่อฉีดยังไงครับผมพ่อพูดให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
ฉีดยา อ่าฉีดยาก็ส่วนมากก็อ่ามันมีอันดับแรกที่ที่ครูจะทำก็คือ ถ่ายพยาธิ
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 กี่เดือนครั้งหนึ่งพ่อ
กี่เดือนครั้งหนึ่งแต่ที่ครูซื้อมาส่วนมากสิบห้าวันครั้ง ถ่ายพยาธิใช้ชนิดน้ำกรอกไวโบเมกเอฟฉีดใต้ผิวหนังแล้วก็ฉีดบำรุงสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้งสามชุดแค่นั้นแหละ ไม่ว่าวัวหรือควายตัวไหนก็แล้วแต่เขาจะสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อฉีดสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้ง
ครับ
สามรอบ ต่อต่อเนื่องกัน
สามรอบ ต่อเนื่องกัน
ในตัวยาที่พ่อบอกมาเมื่อกี้ แล้วทีนี้ปุ๊บบำรุงด้วยไหมพ่อบำรุงตัวไหนทีนี้พ่อ
ใช่ บำรุงที่ผมใช้ก็คือไบโอคาตาลีน
ครับผม
คาโตซาน
คาโตซาน
เอ ดี อี สาม อี
ครับผม
ผมจะใช้อยู่วงวงนี้
พ่อพ่อพ่อจะฉีดก็คือหมายถึงว่าฉีดครั้งที่หนึ่งก็คือสามหลอดเลยใช่ไหม
ใช่
ยาบำรุงนี่สามตัวเลย
ใช่
ยาถ่ายพยาธิทั้งสามตัวเลยไหม
ไม่ใช้ตัวเดียว
ใช้ตัวเดียวเนาะ
อาจจะกรอก
อ่ะ
ครั้งแรกจะกรอกชนิดน้ำ
ครับ ครับผม
ครั้งที่สองก็จะฉีดใต้ผิวหนัง
ครับผม
แล้วก็อาหารเราต้องพร้อม
อ่าทีนี้เรื่องอาหารพ่อพ่อให้กินสูตรไหนพ่อครับ
ทุกตัวที่เอามาส่วนมากมันจะเป็นวัวหรือควายที่อายุอย่างน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องการความเจริญเติบโต อย่างเร็วอย่างแรงด้วย
ครับ ครับ
ผมก็ครูก็จะใช้สูตรอาหารโปรตีนสูงๆเช่นโปรตีนยี่สิบเอ็ด
ครับผม
โปรตีนยี่สิบเอ็ดแล้วก็ข้าวโพดหมักเนเปียปักช่องบด
ครับ
แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือฟาง
ครับ
นี่นี่มีสามอย่างนี้เราให้กินทีละนิด แต่ให้บ่อยๆ เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นสักสักเดือนหนึ่งแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาอยู่ตัว
เห็นผลเลย
เห็นผล เห็นผล
นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นยังคู่คือจังถามให้พี่ให้น้องเฮ้าน้องพอเนาะเพราะว่าผมมาดูแล้วนี่ควายพ่อนี่ทุกตัวเลยนี่มันสวยหมดเลย นะครับผมสวยทุกตัวเลย
อย่า <laughs> ครับโอ้ขอบคุณครับ
แล้วทีนี้มันเป็นสิ่งที่น่าตกใจก็คือเราซื้อมาในราคาที่มันตอนนั้นซื้อมายังไม่แพงนะพ่อ
ใช่
แต่ทีนี้ตอนนี้มาปุ๊บราคาควายมันพุ่งขึ้นมาเลยทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นแล้วนี่วิธีการเลี้ยงพ่อเนี่ยก็คือผมว่าคลิปนี้นี่จะต้องเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นข้อคิดดีๆให้พี่น้องเกษตรกรที่เขากำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะพ่อมันเกิดประโยชน์ต่อเขามากเลยผมว่าเพราะว่าบางคนอยากฉีดยาแต่ไม่รู้ว่าจะฉีดไปลักษณะไหนไม่รู้ว่าจะดูแลไปแบบไหนมันถึงจะดีถึงจะอ้วนนะพ่อ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าบางคนเลี้ยงบ่ถือวิธีมันก็บ่อ้วนเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
เลี้ยงบ่ถือวิธี
ใช่ที่สำคัญต้องสายพันธุ์เขาดีด้วย
ครับผมสายเลือดดีนะพ่อ
สายเลือดดีแล้วก็การอ่าการให้อาหารการดูแลก็น้ำเลี้ยงเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยง
ครับผม
น้ำเลี้ยงถึงผมว่าอยู่ไม่ได้ มาแน่
พิกัดพิกัดฟาร์มเราเนี่ยอยู่ตรงไหนพ่อสวนนี้สวนชื่ออะไรพ่อ
มาแน่ อ่าสวนเอเดน
สวนเอเดน
สวนเอเดนเลขที่สองสี่เก้าหมู่สองบ้านคลองตำบลปรืออำเภอปราสาท
หมู่ ครับผมอ๋อ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อตรงนี้ขึ้นอำเภอปราสาท
ก็ก็เช็คดูอ่าในในอ่า คลิปเก่าๆในโพสต์เก่าๆของบัญชาฟาร์มที่ลงแต่วัว
ครับผม
<laughs> วันนี้มีมีควายให้ดูให้ชมเลยครับ
ครับผมณตอนนี้มีกล้วยไห่ส้มแล้ว
<laughs> เออ
อ่ะนะครับผมเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องณตอนนี้ก็คือครูได้เถ่าคว่ำนะครับผมของคุณพ่อบัญชาและก็คุณแม่มาหน้านะครับผมให้พี่น้องเฮาได้หูจักเพิ่นคักๆแล้วนะครับผมปัดนี้ต่อไปนะครับครูสิพาไปเบิง
ครับ
ไปเบิงกล้วยเพิ่นทีละโตเลยครับพี่น้องครับ
อ่าเชิญครับทางนี้
ครับผมคุณพ่อครับตัวนี้พ่อตั้งชื่อว่าจังไดครับพ่อ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ชื่อชื่อคูณทรัพย์ครับคูณทรัพย์
คูณทรัพย์
คูณทรัพย์
คูณทรัพย์นี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใดพ่อครับ
อ่าเป็นลูกเพชรมงคลครับ
เป็นลูกของเพชรมงคลเอก
เป็นลูกของเพชรมงคลครับ
เอกสารเฮาครบวัดทุกอย่างนะพ่อเนาะ
เอกสารครบครับเขาเป็นสัตว์มาตอนนี้อ่าผสมติดท้องเก้าเจริญอันตรสาวแล้วครับ
โอ้ทองติด
สองเดือนกับอีกสิบสี่วัน
ครับพ่อพ่อเพิ่นเป็นอันนั้นกล้วยมาจากทางใดเนาะพ่อกล้วยตัวนี้นะ
อายุ อ่ามาจากบ้านดนเลงฝั่งของฝั่งของที่พ่อพันธุ์คือเพชรมงคลเขาอยู่บ้านดนเลงประสานเนี่ย ของของเสียสมบัตินี่คือเขาผสมจริง
โอ้ครับ
นะครับผสมจริง
เกิดจากการผสมจริงนะพ่อเนาะ
ครับก็ฟันพึ่งหล่นแล้วก็ผสมผสมได้สามวันฟันหล่นเลยคู่หนึ่ง
เพิ่นได้กี่ปีแล้วพ่อควายตัวนี้
อายุสองปีครับสองปี
อายุสองปี
ครับ
พ่อมีแนวคิดยังไงพ่อถึงถึงถึงผสมเร็วจังพ่อ
แนวคิดใช่ไหม
ครับผม
อ่าถ้าเป็นวัวเลือดร้อย ถ้าเป็นวัวนะครูมาเปรียบเทียบกับวัวนะ
ครับผม
ช่วงนั้นวัววัวถ้า คือถ้าเขาสมบูรณ์ไม่จำเป็นถามหลายๆเซียนแล้วบอกต้องรออายุไหมต้องอะไรไหม ครูก็เลยบอกว่า ไม่ต้องรออายุให้เขาสมบูรณ์เป็นสัตว์ชัดเจนผสมได้เลยบางที่นี่ครูผสมตอนสิบสี่เดือน
ในตอนตอนนั้นตอนเลี้ยงวัวใช่ไหมครับ
วัวนะ ใช่
ควายสิบวัวสิบสี่เดือนนี่ก็คือเราจะผสมเลยแล้วทีนี้พ่อก็เลยเอาวิธีการคิดของวัวมามาปรับใช้กับควาย
ครับแต่ไม่ควรต่ำไม่ไม่ไม่ควรน้อยกว่าสองปี
ไม่ควรน้อยกว่าสองปี
ครับ
พ่อครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราผสมตั้งแต่เล็กแล้วควายมันจะหลังมันจะเป็นมันจะหลังไหมในความคิดของพ่อ
ในความคิดนะ ถ้าอาหารถึงผมว่าไม่เกี่ยวนะ มันอาจจะเกี่ยวแต่ว่าถ้าอาหารถึงผมว่าไม่อยู่นะมันก็เจริญเติบโตเต็มที่เหมือนกัน
อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของคุณพ่อบัญชา
ใช่ใช่
จากการจากประสบการณ์หลายสิบปีที่เลี้ยงวัวมานะพ่อเนาะ
ครับเขาก็ตัวนี้ตอนที่เขาผสมรู้สึกเขาไม่ใหญ่นะ พอเขาผสมติดเขาจะกินอาหารเก่ง รู้สึกจะแปลกตาขึ้น
ยังจะสิใหญ่อยู่เก่าอีก
ใช่ใหญ่กว่า
แต่พูดจริงๆแล้วนะเนาะพ่อควายบางตัวที่ว่าสูงร้อยห้าสิบณปัจจุบันนี้ที่ว่าเป็นแม่ยืนคอกและส่งลูกดีๆในสมัยก่อนก็ไม่มีใครรู้นะว่าควายต้องเอาไว้ให้สองถึงสามปีมันถึงจะผสมได้เนาะ
ใช่ใช่
เขาพวนคนแก่พอมันเป็นสาวมาปุ๊บเป็นสัตว์รอบนึงเขาไปเสื่องเลย
ผสมเลย ใช่
เห็นแต่มันยังใหญ่เลยเนาะ
ใช่
อ่ะอันนี้ก็คือพูดในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่
นะครับผมพี่น้องแต่ว่าถ้าเขาซื้อมาเพื่อที่ว่าเราจะพัฒนาหรือว่าเอามาเลี้ยงเองเพราะเอาลูกเราก็ควรที่จะผสมเลยเนาะ
ครับ
นะพ่อแต่ถ้าเกิดว่าเราเรายังมีโอกาสว่าสมมติว่าเราจะเอาควายไปสนามไปประกวดเรากลัวมันแท้งมันอะไรยังไม่ได้ถ้วยแกรนด์แชมป์ยังไม่ได้ถ้วยพระราชทานเราก็อย่าเพิ่งสะสมก็ได้มันก็เลยเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะพ่อเนาะ
ผสมเลย ใช่ ใช่อีกมุมมองหนึ่งนี่
ครับ อ่ะ
สายพัฒนา
สุดยอดนะครับผมคุณพ่อบัญชาตัวนี้นะครับคุณพ่อตัวนี้ตัวนี้พ่อก็เปิดแบ่งไว้ไหมพ่อเผื่อมันมีคนมีคนชอบ
เอายาย เปิดได้ทุกตัวครับ
อยู่ในข้อเปิดทุกตัว
เปิดทุกตัวครับ
พี่น้องครับผู้ใดมาเอาคอกนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเป็นการถ่ายคลิปควายครั้งแรกนะพ่อเนาะ
เข้าเลยนะ ครับผม <laughs> เข้าเคาะเลย
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องคุณพ่อครับตัวนี้นี่โอ้ยครูวุฒิมาเห็นแล้วตกใจ นะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมครูวุฒิขออนุญาตคุณพ่อบัญชานะครับผมเว้าเองเลยเพราะว่าควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับครูวุฒิไปสื่อนะครับผมมาจากอ่า
ครับ
แถวแถวอ่า เอ้ยอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องผู้จำบ้านเพิ่นซื้อบ้านบ่ได้ผู้เฒ่าเลี้ยงควายนะครับพี่น้องและเพิ่นเลี้ยงควายสายพัฒนามาตลอดเลยนะครับพี่น้องปรากฏว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นผสมใบไว้ผสมหลอดไว้แต่บ่ฮู้ว่าหมอผสมตัวใดให้ว่าซั่นครับพี่น้องพานี้เพิ่นก็เลยเอาใบมาให้คู่วุฒิเบิ่งคู่วุฒิขนขิ้งลูกหยาบพี่น้อง
หยุดหยุดหยุด
ไปซื้อควายตัวนี้ตัวนี้เป็นใบเป็นลูกของ
หยุดหยุด
เจ้าเงินอุทัยพี่น้องครับ
เงินอุทัยครับ
นะครับผมคู่วุฒิซื้อมาตะกี้บ่แพงพ่อเม็ดนะครับผมคุณพ่อก็ไปซื้อมาต่อแล้วที่นี่พ่อคือก็คือควายตัวนี้นี่แม่เขาเกิดจากความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะควายตัวนี้นะพ่อ
ครับ
แม่เขานี่อ่างลึกใหญ่นะครับผมบัตรที่นี่นะครับพี่น้องอ่าตัวนี้พ่อตั้งชื่อขึ้นมาจากไหนครับ
ชื่ออ่าชื่อกำไรครับ
ชื่อกำไรนะพ่อเนาะ
ครับ
กำไรนี่เพิ่นอายุได้จักปีละพ่อตามตามใบ
กำไรอายุสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนเข้าสิบห้าเดือนนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
สองปีสองเดือน ครับสิบสี่เดือนยังไม่เต็มครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหมพ่อ
ครับผม สิบสี่เดือน
งามนะพ่อเนาะ
สิบสิบสี่เดือนความสูงก็วัดได้ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบน้ำหนักห้าร้อยสี่กิโล
ตัวนี้นะพ่อ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องครับ
สวยครับสวย
คูดมาเห็นกระตกใจงามครับควายตัวนี้งามมีคนมาให้หลายบาทอยู่ได้พี่น้อง
เลี้ยงง่าย ให้แต่จะจะซื้อตัวเดียวไม่ขาย
ต้องเมาเบิร์ดคอกวะตี
ต้องเหมาสักคู่หนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะได้ไปเอาไปเอาตัวอื่นมามันก็ไม่ได้แล้ว
ครับผม
ราคามันต้องเรียกง่ายว่ามีแต่ สี่ขีดห้าขีดแล้ว
บอกง่ายๆก็คืออ่าคุณพ่อบัญชาได้บอกกับครูวุฒินอกรอบนะครับพี่น้องหาพี่น้องเข้ามาก็คือเขามาเบิ่งน้ำเพลินนะครับพี่น้องมาเลือกเอาเลยนะครับผมอยากได้สามตัวก็คือเป็นเป็นพอเอาไว้ส่งนี่แหละพองาม
เนาะ
พอไปจับฟังนั่นครับ
เนาะเอากำไร
หนูสวยนะครับพี่น้องลำต้นลำโตดีขิ้งขาแข็งไง
กำไร กำไรมอง กำไรมองมองครูวุฒิ <laughs> มองเจ้าของดื่มไม่อยากมองเหรอ
จำผมไม่ได้แล้วโอ้ยใหญ่มากเลยกำไรนะครับผมคุณพ่อตั้งซื้อกำไรแต่ออกจากคอกคู่บุตรนะครับพี่น้อง
<laughs> จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้เขากินเขากินเขากินง่าย เขาเขากินง่ายเลี้ยงง่าย
งามนะครับพี่น้องครับ
กินหญ้าเก่ง
พ่อเวลาเรามาเจอแบบนี้เราก็ภูมิใจเนาะเราเอาควายมาเราเคยจับควายมามันดีพอคนอื่นเอาไปเลี้ยงมันยิ่งดีกว่าเรายิ่งภูมิใจ
คือ เราเคยเลี้ยงวัวมาประคบประงมมาใช่ไหม
ครับพ่อ
มันมันวัวมันมันพูดไปมันเกือบจะละเอียดอ่อนกว่าควายนิดนึง
ครับผม
ก็เราก็ใช้สูตรนั้นแหละมามาเลี้ยงดู เขาก็โอ้มาจริง <laughs> สิบวันแค่นั้นแหละว่างี้ หลายคนที่เขามาเยี่ยมมาชมบอกเอ้า มันจำแทบไม่ได้นะแต่ละตัวนะว่างี้
สุดยอดจริงๆครับพี่น้องจำไว้เลยนะครับพี่น้องครับอ่ารีกลับไปเบิงดูๆนะครับพี่น้องฟังบ่อยๆนะครับผมหนึ่งตัวยาสองวิธีการพ่นฉีดสามวิธีการดูแลรักษานะครับพี่น้องครูวุฒิฝากไว้เลยนะครับผมพี่น้องคอกนี่นาติดตามนะครับพี่น้องครับ เบิงในถ่ายเพิ่นขวนเอ้ยสะอ่อนคุ้ยเจ้าของพี่น้อง ครับผมคุณพ่อแม่นี่เพิ่นซื้อจังไหนพ่อ
แม่นี้ชื่อพรทิพย์ครับ
พรทิพย์พรทิพย์นี่เป็นลูกของใครพ่อ
พรทิพย์เป็นลูกเพิ่มโชค
เป็นลูกของเพิ่มโชคเอกสารครบบ่พ่อครับ
ครับเอกสารเอกเอกสารครบครับ
ครับผมเป็นลูกของเพิ่มโชค
ตอนนี้เขา ครับ
พ่อได้มาจากไสพ่อ
ได้จากอ่ะ ในตัวเขตเขตอำเภอปราสาทแหละ
เขตอำเภอปราสาทเห็นบ่ครับผม
ครับผม
แต่มาบอกซื่อๆซับพี่น้องอำเภอปราสาทเท่ากับหลายขอกนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมที่เพิ่นเลี้ยงกล้วยสายพัฒนาตัวนี้เป็นลูกของเพิ่มโชคอายุเพิ่นหลายปานใดพ่อเดี๋ยวนี้
อายุสองปี
สองปีพอดีพอดีเลยบ่พ่อ
เป็นสัตว์รอบที่สามผมผสมตอนนี้อัลตราซาวด์ท้องแล้วครับ
ท้องกับใครพ่อนี่
ท้องกับเสียเบิ้ม
ท้องกับเสียเบิ่มนะครับผมโอ้ยความสูงหลายปานใดพ่อนี่
ครับ ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้า
น้ำหนักแปดร้อย แปดกิโล
แปดร้อยแปดกิโล
ครับวัดเมื่อวานก่อนครับ
ครับผมหน้าเขาเปิดกว้างดีนะครับพี่น้องเป็นข้วยสาย
พรทิพย์
พัฒนามาแล้วหลายเติบนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับผมตาแต้มแก้มจำถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ต้อง
บัดที่นี้นะครับผมที่สำคัญเลยก็คือกระบาลเขาเนี่ยเพิ่นเปิดดีนะพ่อเนาะ
คอสวย หยุด ครับ
นะครับผมเหมาะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกในคอกนะครับผมอ่ะคุณพ่อหอครับตัวนี้สูงไรปานใดพ่อ
ตัวนี้ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้า
น้ำหนักแปดร้อยแปดกิโล อายุสองปีครับ
ถามแล้วถามอีกพี่น้องคู่เห็นว่ามันงามหลาย
ท้องท้อง ท้องสองเดือนกับสิบสองวัน
ท้องเรียบร้อยอุลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ
เอาไปนี่รอลุ้นได้เลยนะพ่อเนาะ
เราลุ้นได้เลย
โอ้พี่น้องลำต้นลำโตดีนะครับพี่น้องเพื่อนห้อนแดดเพื่อนก็อยากเข่าคอก
เอาหันหลังเอา
เอาเบิ้งถ่ายจะน้อยนะพ่อครับ
เอาเมืองไทยแน่อ่ะ อ่ะ
อ่าพี่น้องเบิ้งพุ่นสีเต่าสีนุ่มหางเง่าลากดินหลากฟาดอยู่พี่น้อง
สวยหางคล้ายวัวตัวนี้ไอพรทิพย์หางคล้ายวัวมาก
หางสวยมากนะพ่อเนาะ
ครับผม โอเค
อ่ะโอเคครับคุณพ่อครับ
นะมา คุณนายเดอะสุเวียมาเต้
สังเกตเบิ้งพี่น้องกล้วยเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับผม
จับลงแยกจับลง
งามพร้อม
ไป ไปเข้าข้อไป
พี่น้องมาเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ พ่อครับตัวนี้เพิ่นซื้อมาจากไหนนะพ่อ
ตัวนี้ชื่อแก้วตา
แก้วตาเนาะครับเนาะ
ครับผม
แก้วตานี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดพ่อครับ
เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับผม
นะครับผมคุณพ่อจับให้เพิ่นขนานกล่องจักน้อยนะครับผม
อ่ะนะทางนี้อ่า
อ่าคุณพ่อมายืนฟังนี่กันเลยครับแมน
เห็นกล้อง อ่ามาอ่า
อ่าพี่น้องเขาได้เบิ้ง
นี่
ลูกของแก้วฟ้าตัวนี้ได้จักเดือนละพ่อ
ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดเมษาครบสิบสองเดือนครบหนึ่งปี
โอ้นะครับผมครบท่านได้ถึงหอดปีหนึ่งอยู่
ครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
สูงร้อยยี่สิบเก้า
น้ำหนักอ่า สามร้อยเก้าสิบห้ากิโล
สามร้อยเก้าสิบห้ากิโล
เก้าสิบห้า ครับ
นะครับผมแต่ว่าตัวนี้พ่อกับเปิดแบงไว้อยู่เนาะ
ได้ทุกตัวครับ
หามักตัวใดมาเบิ่งเอาเลย
ชอบตัวไหน
นะครับผมพี่น้องครับ
<laughs> ชอบตัวไหนจับเลยครับ
มานี่บ่ผิดหวัง เป็นลูกของแก้วฟ้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมขิ้งดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยคือเปลือกสำลีครับไม่มีกระเลย
ชื่ออะไรนะพ่อนี่
ชื่อแก้วตา
ชื่อแก้วตาเนาะพ่อเนาะ
อันนู้นน้องเขาสิบเดือนชื่อแก้วใจ
ครับผมน้องสิบสิบเดือนชื่อแก้วใจ
<laughs> ครับ
อ่ะคุณพ่อครับเดี๋ยวให้เบิ้งตัวต่อไปเลยครับผมสุดยอดนะครับพี่น้องตัวนี้เผือกเผือกซัมลี่เผือกงามนะครับพี่น้อง ครับผมคุณพ่อครับควายตัวนี้นี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดพ่อ
อ่าตัวนี้เขาชื่อแก้วใจเป็นลูกแก้วฟ้า
เป็นลูกแก้วฟ้าคือกัน
ครับอันนี้ขอแบ่งจากท่านดรตองมา
ชื่อแก้วใจ โอ
<laughs> ท่าน้เอามาส่งให้
ยนะครับ
ก็ นี่อายุสิบเดือน
สิบเดือนเองบ่พ่อ
สิบเดือนน้ำหนักสามร้อยสิบห้ากิโล สูงร้อยยี่สิบหก
ฟ้านี่พ่อจุงมาใส่แดดจังหน่อยเนี่ยคือคักขึ้นแน่แท้
มา อ่าแก้วใจมาไม่ต้องกลัวหรอก
อ่ะพอแล้วพ่อ
สิบเดือนเนี่ย
พี่พ่อครับจูงให้เพิ่นโค้งขวางนะครับผม
เห็นป่ะ
ให้เพิ่นขวางขวางกล้องแน่พี่น้องเขาได้เบิ้งลำต้นลำตูนั่นละพ่อ
นี่ป่ะนี่ อ่ะถอยสิ อ่าถอยสิเออ ไอ้ท่าหน่อยสิอ่าหลุดท้าย เยอะ
โอ้ถ่ายดีนะพ่อเนาะ
สิบเดือนครับ อันนี้เพิ่งเอามาได้เดือนกว่า เพิ่งฉีดสองรอบ
แม่นบ่ครับ
<laughs> ครับ ฉีดสองรอบตอนนี้อ่า กำลังอ่ายื่นจด ยื่นจดอ่าใบประวัติ
ครับ
กับสมาคม
ครับผมยื่นจดยุใส่พ่อ
ยื่นจดก็อาจารย์จากอ่า อ่าเทคโนโลยีเกษตร
ครับ
ท่านอาจารย์ อ่าเดี๋ยว ลืมชื่อไปแล้ว
กันตาย
นั่นแหละเขาเขามาถ่ายทำฝังชิปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ส่วนแม่เท้าสองตัวนั้นไม่กล้ากลัวเขาจะดิ้นก็เลยเอาแต่รุ่นเล็กสามตัว
ครับ
ฝังชิปเรียบร้อยแล้วก็ทำใบประวัติของเขา
อืม
ส่งไปให้เขาแล้วก็ค่าสมาชิกหกร้อย แล้วก็เขาทำใบประวัติให้ก็ตัวละพัน
ครับ
ก็น่าทำเพราะว่าครูเคยเล่นอ่ะวัวเลือดร้อยมามันมีใบเพชรเนาะ
ครับผม
มันจะได้จับไล่สายได้ไง
อืม
อันนี้ก็เลยเอองั้นโชคดี อ่าสอบถามท่านดรบอกโอ้อาจารย์ทำเลยอย่างเงี้ย
อ๋อควายก็ทำได้ป่ะพ่อ
ทำได้ทำได้ก็บอกพี่น้องชาวควายเหมือนกัน
ไปทำยังไงพ่อไอ้วิธีการ
วิธีการอันดับแรกเขาก็ติดต่อ
ติดต่อ
ติดต่อเดี๋ยวต้องติดต่อท่านด็อกเตอร์โดยตรง
ใช่ไหมครับเอาอย่างนี้พ่อถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากทำใบประวัติควายผมจะทิ้งเบอร์โทรพ่อไว้ให้เขาโทรมาติดต่อมาหาพ่อ
ใช่ ได้
พ่อค่อยประสานต่อให้ได้เนาะ
ได้
นะครับผมผมขออนุญาตให้พ่อเป็นที่ปรึกษาให้พี่น้องเกษตรกรเรานะพ่อเนาะ
ได้ ครับได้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 
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่ง
ผมว่ามันมันจะได้เป็นหลักประกันว่าควายของเราเป็นลูกหลานใคร
ครับผม
อ่าไล่สายทางแม่ทางพ่อมีหมด
ครับ
ก็เลยอย่างอย่างของผมทุกตัวผมพยายามทำให้ได้ทุกตัว
ครับผม
เพราะว่ามันอุ่นใจคนที่ซื้อไปเขาจะได้ไล่สายได้ว่าเออไม่ใช่ ลูกไอ้นั้นลูกไอ้นี้ลูกไอ้โน้นมันไม่ใช่แต่นี้เขามีใบรับรองไง ก็ก็พูดได้เหมือนกับ
ครับผม
วัวเลือดร้อยเป็นลูกวินเชสเตอร์นะอ่า
เออ เว้าได้เต็มปากบ่อายบ้านอายเมืองเพิ่นนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราเคยเล่นมาอย่างนั้น
ครับ
แล้วอ่าเรียกไงว่าเขามาขอแบ่งคนที่เขาเอาไปเลี้ยงเขาก็มั่นใจด้วย
ครับผม
ว่าเออเราไม่ถูกหลอกของแท้แน่นอน
ครับพ่อ
ใช่นี่นี่มันเป็นจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เลยคนที่ได้ไปเขาก็ปลาบปลื้มเขา
ครับผม
โดยเฉพาะพวกวัวพวกควายนี่เขาซื้อเราราคา สามสี่แสนนี่ได้จับได้จูงในรูปได้คำมันปลื้มนะ
ครับผมอ่ะโอเคนะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้นะครับพี่น้องครับได้มีโอกาสนะครับผมมาหาคุณพ่อบัญชานะครับพี่น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเข้าติดตามนะครับพี่น้องเพราะว่าคู่วุฒิเบิงหลายๆอย่างนะครับผมในการบริหารจัดการนะครับคุณพ่อบัญชาครับ
ครับ
เพราะว่าคู่วุฒิคิดว่าดึงเป็นแบบอย่างให้พี่น้องเข้าในละแวกในโซนอำเภอปราสาทอำเภอประโคนชัยแถวจังหวัดบุรีรัมย์เข้าได้
ก็ใกล้เคียงมาได้ครับมาได้ตลอดนะครับก็ยินดีต้อนรับเป็นที่อย่าเรียกว่านี่เลยเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับผมคุณพ่อครับเพราะว่าปัญหาเพิ่นอยากรู้ว่าปลูกอินทผลัมจังไดนะครับผมเพิ่นก็สิได้มาปรึกษาคุณพ่อนะครับผมว่าเลี้ยงควายจังไดจังสีงามเลี้ยงควายจังไดจังสีใหญ่คุณพ่อก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะพ่อเนาะ
ได้เลย ได้เลย ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ครับผมคุณพ่อครับก่อนนะครับผมครูเสียมลาผ้าจากพี่จากน้องนะครับคุณพ่อผมอยากให้คุณพ่อนะครับเว้าฝากฮอดพี่ฮอดน้องเกษตรกรเฮาคนที่กำลังคิดว่าอยากเข้ามาเลี้ยงควายใหม่แล้วพ่อคิดว่าราคาควายราคางัวสิเป็นจังไดต่อไปพ่อครับเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังหน่อยครับ
ครับผม ก็คือ อันนี้พูดพูดถึงเลี้ยงเลี้ยงควายนะ
ครับผม
อย่างอย่างเลี้ยงวัวเนี่ยเราสั่งซื้อจากต่างประเทศมาได้
ครับ
ต่างประเทศมาเป็นร้อยเป็นพันตัวถามว่าเราจะส่งขายให้เขาคืนเขาจะซื้อเราไหม
ครับผม
แต่ควายไม่มีควายไทยถือว่าเป็นดีที่สุดในโลก
ครับผม
แล้วเรามีแต่จะส่งออกและใครจะมาส่งแข่งกับเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการได้เปรียบของควาย
ครับผม
และอีกอย่างเราสามารถตั้งราคาได้นะอย่างท่านดอกเตอรท่านก็จะให้คำว่าควายกู้ชาติ
ครับ
ก็ก็ผมเห็นด้วยวันนั้นมาท่านมาที่นี่ก็ปรึกษากันเรื่องนี้แหละ
ครับผม
ก็ควายกู้ชาติก็ผมคิดว่าน่าเลี้ยง
ครับ
ไม่มีการเต็มตลาดแน่นอน
ครับผม
ถ้าท่านรีบซื้อรีบเลี้ยงจะเร็วที่สุดราคาจะไม่แรงเพราะอยู่ไปยิ่งหนักนะ
พ่อคิดว่ามันจะหนักไปกว่านี้ไหมในความคิดพ่อ
หนักแน่นอน
หนักแน่นอนประมาณกี่ปีครับผมราคามัน
ถ้าเป็นควายครูคิดว่ามันจะนิ่งอยู่มันมีแต่จะเพิ่มจากนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้าไม่ต้องกลัวเรื่องราคา
เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ต้องเชื่อพ่อได้เพราะว่าพ่อเป็นผู้มีประสบการณ์ในการที่อยู่กับงัวกับควายมาโดยตลอดระยะเวลาจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็เกือบห้าสิบกว่าปีแล้วนะพ่อ
ครับก็ราคาเขาก็ยิ่งแรงอย่างตัวนี้ลูกแก้วฟ้าถือว่าดีที่สุดของพญาควายเผือกแล้ว
ที่พ่ออยู่ในวงการ ครับผม
เพราะฉะนั้นจะผสมก็ต้องเอาตัวที่ดีที่สุด มาใส่กับเขามาผสมกับเขาเมื่อรุ่นลูกออกมาราคามันก็ยิ่งสูงขึ้นนี่เห็นไหม มัน
นี่วิธีการคิด
ใช่ต้องคิดแบบนี้ไม่มีใครที่จะเอาน้ำเชื้อไม่ไม่ไม่ค่อยดีลงให้อย่างตัวนี้เนี่ยถือว่าพญาควายเผือกพ่อของเขาใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ครูต้องมานั่งคิดว่าไล่สายดูว่าตัวไหนจะใส่กับเขา ต้องดีที่สุดลูกออกมาราคาต้องดีกว่าแม่เขาอีก
เท่าตัว
เท่าตัวหลายๆเท่า
นะครับผมพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งคอกเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องคุณวุฒิฝากไว้น้ำพีน้ำหนองเฮ้านะครับผมก่อนเสียมลาผ้าจากพีจากน้องนะครับผมคุณพ่อครับคุณวุฒิขอเบอร์โทรคุณพ่อไว้นะครับ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ก็ บัญชาศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
หกหนึ่งเจ็ดสี่
หกหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับผมคุณพ่อครับบัดที่นี้นะครับผมฟาร์มเฮ้านี่หรือว่าคอกเฮ้านี่มีมีอ่ามีเพจมีอย่างใน เฟซบุ๊ก บ่พอครับ
มีในยังเลย
บ่มีเลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีไม่มี
ก็คือเลี้ยงแบบบ้านๆธรรมดาเฮา
เลี้ยงไปเถอะนั่นแหละ
เกษตรกรเฮาเนาะพ่อเนาะแต่ว่าไม่เลี้ยงแบบธรรมดาแต่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
ครับ
<laughs> เมื่อนี้นะครับผมคุณขอบบุญขอบคุณนะครับผมคุณพ่อบัญชาหลายๆครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นเดียวกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับผมขอบคุณครับ โอเค